ทอดตั๊กแตนเลย
โอ้ ทอดตั๊กแตน เอาบ่ พอแล้วได้เลย พอแล้ว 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 จาน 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 ถือ ถือ
พวกใหม่เนี่ย
เอา เอา
เพราะว่าส่วนผสมมันมีแต่บำรุงของเขา เจ็ดเท่า
เออ ต่อไป ต่อไป อันนี้อะไร ตะกี้ตั๊กแตน อันนี้อะไรครับ โอ้ หลายโพด หลายโพดดีกว่า โอ้ แม่นบ่ มันแม่น
นี่คือเก่า
ใบยะนางบ่ดิ
แม่น
เอาแม่นบ่
โอ้ย ลองเบิ่ง แซ่บคือกัน แซ่บผมนี่ คือเบิ่งออก คือฮู้จัก แสดงว่าปลอดสาร
มีใบยะนางพร้อม
แม่น
โอ้ รวมตัวนี่
เออ ยังบ่สุกบ่กรอบ
ยังเฮิมอยู่บ่าย
มันหน่อยหรือเปล่า
เออ บ่ มันหลายโพดอะ
แม่น ต้นนี้ก็ยัง ต้นนี้ก็ยังนี่ ใบยะนาง เอากินบ่ ไปหน่อยเนาะ
มันหลายโพดนะ
หลายโพดเนาะ
มันหลายโพดแม่น
ก็สิลงทีเดียว
มันสิตัวใหม่เนี่ย ตัวบ่ใหม่เนี่ยนะ
ที่เพิ่มก็ได้ครับ
นะ
ที่เพิ่มก็ได้
มันต้องเปลี่ยนสีเลย มันจังสิกรอบ
แม่นครับ
แม่น
มันบ่เปลี่ยนสีมันก็แล้วแล้ว เหนียวคือเก่า